ก็ถือว่าแรงอยู่นะ อ้าว <laughs> เราฝนเหรอ ฟ้าร้องดังมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปกางเต็นท์ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาพนมทองนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ขี่รถไปประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะมีใครไปถ่ายนะ ผมน่าจะเป็นคนแรกเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าที่นั่นจะมีอะไรบ้างนะ วิวจะสวยแค่ไหน ไปครับ โอ้ยถึงแล้ว แล้วมีหมาด้วยเหรอ
เออมันวิ่งตาม
สวยครับ
โอ้ยคนอยู่
ถึงแล้วนะครับ นะครับ มีพนักงาน ต้อนรับด้วย อืม ไม่ใช่ได้กินของกินนะ โอ้ย บรรยากาศดีนะ มีต้นไม้มัน ร่มรื่นอ่ะ นี่ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเขา เอ่อ กลางตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ไป เรา กางเต็นท์ดีกว่า ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศแบบดีเลยอะ เป็นวิวแบบวิวภูเขาแล้วก็มี เหมือนเป็นบึงนะ บึงใหญ่ๆ เดี๋ยวพาไปเดินดู นะครับ ตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบ ที่นั่งด้วยนะ มีตรงนี้แล้วก็ฝั่งโน้นอีก นี่ เนี่ยเป็นวิวแบบนี้ เนี่ยอยู่ติดกับภูเขานะ แล้วก็มีแบบ เหมือนเป็นบึงใหญ่ๆเลย ปลาน่าจะเยอะ ทางนี้เหมือนผมได้ยินเป็นเสียงน้ำตกนะ น่าจะมีน้ำตกครับ ตรงนี้น่าจะมีน้ำตก จะลองเดินเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน นี่ เหมาลานครับวันนี้ เฮ้ยตรงนี้มีเรือด้วยครับ น่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่เขานะ โอ้ไม้พายก็มีนะ ครับ ข้างๆนี้ก็เป็นป่านะ อืมอ๋อด้านในมีบ้านด้วยนี่ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะ นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นมาก ดูสิ นี่ครับเหมือนเป็นบ้าน พักเจ้าหน้าที่เขานะ แต่ดูเก่าๆนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะที่ทำการของเจ้าหน้าที่เขานะ ประมาณนี้รอบๆนี่ครับ ผมก็เลือกกลางตรงตรงนี้มันมีปูนไงก็เลยกางตรงนี้ มีปูนอยู่พอดี ขนาดพอดีเต็นท์เลย นี่ ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนมาอันนี้นะน่าจะแบบนานๆมาทีเหมือนผมอะนะครับโอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย นี่ครับก็จะมีพวก โต๊ะม้าหินอ่อนนะเป็นชุดๆแบบ มีแบบ ให้มานั่งเล่นกันนะเนี่ย ด้านนู้นก็มี ก็นี่ครับ เหมาะแก่การมานั่งปิกนิกนั่งชิลกันมากเลย ว้าว ตรงนี้นี่ตกปลาได้ด้วยนะผมถามเจ้าหน้าที่เขาแล้ว สามารถตกปลาได้ แต่ว่า เราไม่ได้เอาอะไรมาเลย ถ้าใครมาก็ เอาเบ็ดมาตกปลาได้ อ๋อแล้วก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะที่นี่กางฟรีด้วยเป็นไง ดีไหม เป็นที่กางเต็นท์ฟรี บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็มีนี่ครับ มีหมาเฝ้ายามไปด้วย บรรยากาศดี วันนี้ก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเมื่อเช้าทำท่าครึ้มตั้งแต่เช้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปขี่รถชมบรรยากาศรอบๆนี้แล้วกัน ว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เกือบหกโมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแสงหมดเนาะ ก็ไป ขี่รถเล่นรอบๆกัน โอ้มียีราฟกับม้าลายด้วย นี่ครับห้องน้ำอยู่ทางนี้ เฮ้ยน่าจะโอเคนะเป็นชักโครกด้วย สุขา อืม บรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลย นี่ครับ เป็นวิวแบบติดภูเขาเลยนะโอ้นั่นไง อ๋อมาแล้วได้ยินเสียงน้ำตก เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าเห็นปะ ในกล้องอะ นู่น ไกลหน่อยนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะ เป็นน้ำ เป็นแบบน้ำตกเล็กๆอยู่ประมาณ อยู่ประมาณเกือบกลางเขาได้ ว่าแล้วได้ยินเหมือนเสียงน้ำตก อืม แต่น่าจะเดินไปยากหน่อย อืม เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วย อันนี้มีบันไดด้วยนะ อ๋อนี่ไง นี่พวกมาตกปลาครับ อืม บรรยากาศแบบดีมากเลยผมพูด <laughs> ผมพูดคำนี้กี่รอบแล้ว น่าจะลึกน่าดู ไป ไปดูตรงนู้นสิมีอะไรบ้าง อะไรอ่ะ มีถ่านขายอ๋อตรงนี้เป็นบ้านคน เฮ้ยผมได้ยินเสียงน้ำ อุ้ย ตรงนี้มีเหมือนลำธารด้วยนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้โหนึกว่านาคอนด้า โอ้ตรงนี้เป็นแบบลำธารนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ตกใจหมดเลยนะ โอ้โหเสมือนเลย อืม ได้ยินเสียงน้ำอ๋อ เป็นเหมือนฝาย ฝายกั้นน้ำอะไรเงี้ยลองไปดูได้ไหม โอเค อ๋อเป็นแบบฝายกั้นน้ำครับ ตรงนี้เขาดักปลาไว้ด้วยมั้ง มันก็ unseen อยู่นะ เออเพิ่งรู้ว่าอยู่แถวแถวบ้านก็มีแบบนี้ด้วยครับ เฮ้ยตรงนี้สวยนะครับทุกคนเออมันต้องลงทางไหนเนี่ย มันจะไม่ลื่นใช่ไหม ผมตกไปนี่รู้เรื่องนะเนี่ย อ๋อ นี่ครับ เป็นแบบทางน้ำไหลนะ มันน่าเล่นน้ำ ตรงนี้มีปลาไหมครับ
ฮะ
ตรงนี้มีปลาไหม
ปลาเหรอ
ครับ
นี่ทางโน้นทางล่างนู่น
อ๋อมีใช่ไหม <laughs> เขาเดินไปทำอะไรกัน เดี๋ยวผมรอไปดูข้างๆก่อนนะ อ๋อเป็น เป็นช่องแบบนี้เหรอ โอ้น่านอนเล่นนะเนี่ย อืม ข้างล่างก็เป็นน่าจะเป็นคลองครับ ขึ้นดีกว่าเริ่มมืดแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองไปขี่ดูข้างในอีกสักหน่อยก่อน อืมเป็นตรงนี้เป็นลูกรังแล้วครับ อืม ไม่แน่ใจว่าทางนี้ไปออกไหนนะ แต่ผมเห็นมีรถเข้าออกเรื่อยๆเดี๋ยวอยู่นะ มันมีรถเข้าออกมาเรื่อยๆน่าจะเป็น ทางผ่านไปออกไหนสักที่นึง ไกลไหมเนี่ย เหมือนจะไกลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวนกลับดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีบ้าน บ้านทนด้วย แล้วก็ตรงนี้น่าจะป่าเยอะแน่เนี่ยผมเห็นมี เขาเรียกอะไรที่วางเบ็ดอะ เนี่ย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 มีที่วางเบ็ดตรงนี้ก็มี อืม ปลาน่าจะเยอะ กินข้าวดีกว่าหิวแล้ว มานั่งกินตรงแคร่นี้แล้วกันเออเขาเรียกอะไรโต๊ะแค่อะไรล่ะ วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาทำกินนะก็ซื้อเข้ามาจากตลาดโอ้โห <laughs> ซูชิเละ นี่ครับ ซูชิโร่ อืมดูแบบนี้ สะใจดี นี่ครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวหมูนะ ชุดนี้ยี่สิบห้าบาท ได้มาเจ็ดไม้ นี่ อืม หมดแล้วหมดแล้ว ผมชอบแบบนี้มากกว่าเขาเรียกอะไรนะหมูปิ้งนมสด เนี่ยอันนี้มันจะมีมันด้วย
อันนี้หมูปิ้งโบราณ
อืมเป็นแบบโบราณ เมื่อก่อนไม้ละสองบาทสามบาทแล้วมั้ง อืม อร่อย ทีเด็ดหมูปิ้งอยู่ตรงนี้ คลุกกับน้ำมัน อืม <coughs> ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่ครับติดไฟ อยู่ข้างนอกนะว่ามัน มืดจริงๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะ เอาเป็นถ่ายรูปแล้วกันถ่ายรูปเต็นท์เก็บบรรยากาศเนี่ย เดี๋ยว ไปอาบน้ำดีกว่า ไปครับ อาบน้ำดีกว่า โอ้พระจันทร์ถึงเสี้ยว อืม ก็คือมีเจ้าหน้าที่อยู่ น่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผัดกันเหรอ
อาจจะแบบอืมเปลี่ยนเวรเข้าเวร
เข้าเวร อ๋อ นี่ พี่ต้องลองเข้าไปเปิด
จึ๊บ ไม่เลย
ไม่ใช่
ห้องนู้นนะ
มีหัว
เอา
อันไหนอันนี้เหรอ
อ๋อ ต้องสับอันนี้ขึ้นก่อนนะ อืม ไฟใช้ได้ครับ โอ้ยเบา
น้ำอะไรเปิดอยู่ ไข่เข้าแล้วไม่คิด
มันออกแต่ตรงนี้นะ
อืม
อาบน้ำนะครับวันนี้ ฝนตกแล้วครับตอนนี้ ประมาณทุ่มเกือบสองทุ่มแล้ว ก็ถือว่าแรงอยู่นะ อ้าว <laughs> หลบฝนเหรอ อืม ดำ ดำ เร็ว ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ อ่ะมาโขดหินใช่ไหม อืม <laughs> หลบฝน นี่ครับข้างนอกมืดมาก เสียงฟ้าร้องดังมาก อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองครับ เออ อู้ข้างนอกอากาศเย็นมากเลย เมื่อคืนฝนน่าจะตกประมาณสองสามรอบได้อยู่เพราะว่า ผมต้องลุกมาไอ้ นี่ครับ นี่ ต้องมาปิดก่อนรอบหนึ่งปิดก็คือเอาลงนี้เพราะว่า มันกระเด็นเข้าไปไง มันโดนตรงตรงปูนเนี่ย แล้วก็ พอมันหยุดผมก็ต้องมาเกาะไว้ใหม่ นี่ แล้วก็ลูดขึ้น นี่ เพราะถ้าไม่ลูดขึ้นนี่ก็คือ ข้างในเต็นท์มันร้อนต้องให้มันแบบมีอากาศเข้าไปหน่อยถ้าไม่เปิดช่องนี้คือข้างในก็ร้อนนะข้างนอกมันไม่ได้ร้อนแหละแต่ว่าคือเขาเรียกอะไรความร้อนมันสะสมปิดแล้วก็เปิดเพราะว่าเริ่มร้อนพอสักพักนึง ตกมาอีกรอบนึงผมก็ต้องลุกมาปิดใหม่แล้วก็เปิดใหม่อีกทีแล้วก็ต้องปิด แต่ตอนเช้านี่แบบอากาศดีมากเลยเย็นมาก ใครมาใกล้ๆแนะนำนะ เงียบสงบมากเลย เมื่อคืนทั้งนานนี่คือแบบมืดเลยมีไฟแค่ตรงที่ผมกางเต็นท์ได้ยินเสียงน้ำตกเลย ว้าว บรรยากาศยามเช้า เนี่ยผมว่าน้ำห้องน้ำเขาน่าจะสูบจากตรงนี้แหละมั้งเหมือนเป็นปั๊มน้ำเนี่ย เนี่ยเขาจะมีพวกชาวบ้านมาหาปลานะพายเรือ น่าจะเขาเรียกอะไรนะวางข่ายเหรอ แนะนำครับใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยพิษณุโลกเนี่ยลองแวะมาได้นะ อืม กางเต็นท์ฟรีครับไม่มีค่า ใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่คือถ้ามาก็เอ่อแจ้งเจ้าหน้าที่เขาสักหน่อยแล้วกันว่าเออเรามากางเต็นท์นะอะไรเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แดดยังไม่ออกเลยตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนมาแนะนำสถานที่เนาะมาแคมปิ้งอะไรเงี้ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ ไม่ต้องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องมา